จังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมเนื่องในวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอธิสรรค์ อินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีผู้อำนวยการอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมเนื่องในวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยนายยศวัฒน์ มาไพศาลสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามกาญจนบุรีเลขานุการคณะกรรมาธิการการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัยสภาผู้แทนราษฎร นายวุฒิพงษ์ สุภัควนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอผู้บริหารศูนย์เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์สมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนและภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิประชาชนจิตอาสามาร่วมงานทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบ คนร่วมกิจกรรมและนายชำนาญแตงจุดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานณโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคมตำบลท่ามะกาอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย การอ่านสารของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผู้บัญชาการศูนย์ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลาง เนื่องในวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชี้แจงในหัวข้อเกี่ยวกับพิจารณาค่าตอบแทนการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน การมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญประโยชน์ ทุกวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ของทุกปี ถือเป็นวันสำคัญของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน โดยกำหนดให้เป็นวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เพื่อยกย่อง เชิดชู คุณงามความดีที่ได้เสียสละ อุทิศกำลังกาย กำลังใจ และความรู้ ความสามารถที่มีเข้ามาช่วยเหลือสังคมภายใต้อุดมการณ์เมตตากล้าหาญ โดยมิได้หวังผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทนใดๆ จนเป็นที่ประจักษ์แก่สังคม ปัจจุบันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ถือเป็นพลังภาคประชาชนที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในการสนับสนุน ผลักดันนโยบายรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ โดยผนึกกำลังกับส่วนราชการ ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น อดทน เสียสละ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนในด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การสร้างความปลอดภัยในสังคม ทั้งในภาวะปกติและเมื่อเกิดภัย และสนับสนุนนโยบายสำคัญอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล
ง่วงไหมนะครับ ก็วันนี้ครับหลายๆคนเนี่ย ผมขอทำงานในกรรมาธิ
กับผมนายชำนาญแตงบุตรหัวหน้าสำนักงานป้อง
เนื่องในโอกาสที่วันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และ ท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีว่า มายังพี่น้องอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่านในอำเภอท่ามะกาเจ้าภาพนะครับและท่านนายอำเภอเมือง
ศูนย์อปพรเทศบาลตำบลดอนขมิ้นค่ะ ที่ท่านทำงานด้วยความเสียสละ พร้อมๆกับทีมงานที่เข้มแข็งของท่านมา และอปพรดีเด่นระดับจังหวัดกาญจนบุรี ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งสองท่านในระดับจังหวัดกาญจนบุรี และต่อไปค่ะ ได้ท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีรวมไปถึงท่านพระวานิชนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านเอก
ด้วยชีวิต ข้อสอง
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ